ไผ่เลี้ยงบ้าน กอเดียวนี้พ่อแกงเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้านี่ครับ หกน้อยอยู่เจ็ดน้อยอยู่แปดเก้าสิบน้อยอยู่นะครับ ที่เอาได้ก็หานอครับ พ่อแกงครับพี่น้องหานอนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดไปเลยครับเพราะว่าบ่าวโชคจะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องนอแรก นี่ครับ อ่าพอดีตัดอีกสองนอมีปัญหาเรื่องความจำมือถือนะครับอันนี้ครับ ได้มาอีกสองนอครับเป็นสามแล้วครับพี่น้อง ครับก็ออกดีครับสำหรับนอไม้ ฝนตกเมื่อกี้แล้วครับ ปลูกปีกว่ากับนอใหญ่แล้วครับนี่ครับพี่น้อง นอบักใหญ่แล้ว อ่อนบ่นี่ อ่อนอยู่ครับ กินได้อยู่นี่ สี่นอ นอนี่ก็เอาไว้ก้อนครับ นอนี่ก็เอาไว้ก้อน ครับนอนี่ได้แล้วครับนี่ ครับนี่ก็กำลังเกิดครับพี่น้อง เกิดเรื่อยๆครับพอได้กินครับ สวยๆครับพี่น้อง ครับก็ออกเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็บ่าวโชคจะตัดเลยนะครับ ครับ ตัดล้อน้องไหมครับ น้องไม่ออกมาให้ห่างๆตัวนี้ครับเนี่ยบ่าวโชคได้ตัดนี่มันอยู่ใกล้กันเกินนะครับ ตัดแล้วเดี๋ยวจะออกมาอีกนะครับนอสองนอไปเรื่อยๆครับผม ครับพอได้เก็บครับ ครับอันนี้ก็เลี้ยวแล้วครับพี่น้องนอเลี้ยวแล้ว ครับเก็บ เก็บคือเก่าแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจะตัดต่ำเลย ต้องการให้มันออกเร็วๆครับ เป็นยังคือเอาบ่เอาไว้ครับ คือถ้าเราเอาไว้อ่ามันจะเป็นยังไงครับ อ่ามันจะเป็นแขนงออกมาครับ นอมาจะออกซ่าครับผมจะเอาแบบนี้เลยครับเดี๋ยวก็เกิดนอใหม่มากครับ ประมาณนี้ อ่านี่ครับพี่น้องโอ้ เกินขาดครับพอกิน ครับซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับ ครับเตรียมพื้นที่ไว้เพาะเมล็ดผักหวานครับ ครับก็เอาไส้ลงก่อนครับ ไส้หนาประมาณสองนิ้วนะครับ ก็เป็นไส้ก่อสร้างเฮาครับ ไส้ก่อสร้าง นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณสองนิ้ว หนากระบอกเป็นหยังครับ เกินสองนิ้วก็ไม่เป็นไร เมล็ดผักหวานจะมาวันนี้ เตรียมพื้นที่ไว้ครับ สี่พัน เมล็ด หลังจากนั้นก็เอามาลงเลยครับ เอามาวาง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 แล้วก็ เอาไส้โรยกบอีกทีนึงครับ สำหรับตัวนี้ก็เฮ็ดไว้เพาะผักหวานครับพี่น้อง ก็เอาลงเรือนเฮานี่แหละครับเฮ็ดลงเรือนเฮ็ด ก็ใส่ประโยชน์ไปก่อนครับพี่น้อง เพาะไว้ประมาณสิบกว่ามื้อครับประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็เบิ่งกันครับขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจังไดครับพี่น้องในการเพาะผักหวานครับ ก่อนอื่นก็เตรียมพื้นที่ไว้แบบนี้แหละครับพี่น้อง เตรียมพื้นที่ไว้แบบนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก็ติดตาม ให้กำลังใจบ่าวโชคได้ครับ หาในการเพาะผักหวานแล้วก็ ปลูกในเนื้อที่หนึ่งไร่ครับเมื่อนี้ก็ เมล็ดทางสวนทางสระบุรีนะครับจะเอามาส่งเมื่อนี้ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับให้กำลังใจกดไลค์นะครับทุกไลค์ทุกเลือบบ่าวโชค ขอบคุณหลายๆครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ